สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ไอติมนมตาหมีใส่ซีเรียลแข็งนะคะ มันแข็งแล้วต่อจากคลิปมันนั้นนะคะ ก็หลายวันมาก เปล่า เดี๋ยวเราลองมาชิมให้ดูนะคะ มันแบบแข็งมากจนเจาะไม่ได้อ่ะ นี่นะ มันมีซีเรียลอยู่นะ
แล้วมันก็ไปเปิดไฟนอกบ้านมัน
เนี่ย เสือปั๊ม อันนี้พันหักเลยนะ
ได้ถามเปล่าวันนั้นใครมาติดไฟ5
ประมาณนะ
บาทอ่ะ ได้ถามให้ไหมวันนั้นใครมาติดไฟ5 บาทอ่ะ ฮะ เอ้าใครติดไว้วันนั้นน่ะไม่ใหญ่ขาย กี่บาท อ๋อหันมาแล้วเหรอ ไม่รู้ เอาก็เขาไม่รู้
มาแล้วค่ะ อร่อยอ่ะลองไปทำกินดูนะ ถ้าสมมติว่าใครเลือกนมตาหมีจืดมานะ ก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม แล้วเวลา แช่แข็งไว้1 คืน แล้วก็ แช่แข็งไว้1 วัน มันก็ข้างบนมันก็จะเป็นนมเหมือนนมข้นนะ จริง เอามาทำกินดู อร่อย ถ้าใครนะ ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนอ่ะต้องไปหาอะไรกิน อร่อย เพิ่งกลับมาจากตลาด เพิ่งคิดได้ว่าอยากกินอันนี้ อร่อยอ่ะ ถ้ากินไม่หมดก็เอาไปแช่แข็งนะคะเดี๋ยวมันละลาย ถูกไหมแน่ตั้งไว้แบบเนี้ย ตั้งไว้แบบนี้เฉยๆ ตั้งไว้แบบนี้เฉยๆนะ ก็แบบมดมันจะเจาะเนาะค้างคืนอะ
ทำไมไม่ทำได้ ไม่กลับไปร้านแม่แต่
มันเจาะไม่ได้อ่ะ แข็ง แต่ว่าก็กินได้เป็นแค่บางคำนะ ดูนะ
ตั้งร้านน้ำปั่นตรงนี้ได้ไง
แข็งมาก อร่อยนะ อ้าวทำไมไม่เปิดล่ะ นะ ตกไปแล้ว เสียงอะไรอ่ะ แม่ไอเซนมันรักเขาเหรอ
ไม่รู้ดิ
เขาดูหน้าตามันแล้วเหมือนมันรักเขาเลยว่ะ ตั้งแต่มันได้ยินเขาพูดว่าโอ้ยเขาไม่แฟนแล้วหรือว่าไอ้ฟุกอย่างงี้ ไอ้
ไอ้ใช้พี่ชายแล้ว
เซฟมั่ง ฮะ
ไอ้ใช้พี่ชาย
ชื่อ
มันไม่บอกเขาไอ้บิวไปเผยแพร่ทุกคนทำไมล่ะ
นั่นไง
ไม่มีอะไรอร่อยไหม
บอกมาว่ามันมีเป็นแฟนใคร
เขาจะไปรู้มันไม่บอกเขาอะ
มันก็เราไปถามมันดิ
มันไม่ตอบ มันบอกมันจะไป
เขาจะถามมันเอง
ลองถามดิ
พี่การไปไหน
ถามมันวันเสาร์ถ้ามันไม่มาวันเสาร์เขาก็จะเอา
ไอการที่บ้านบอก ขี่กูดิ
เขาไม่รักไอ้เซฟหรอก แต่ว่าถ้ามันขอเป็นแฟนเขาทำยังไงดีวะ แค่เผยแผ่แล้วมันเป็นไร
ขี่กูดิเมื่อวานก่อนกูเห็นมึงนั่งไปใกล้การอยู่เลย
เขาอะ อยู่กับไอ้ฟุกเป็นดีเป็นสุขโอ้ยโคแมนนี่โอ้เดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เลิกโอ้
หามึง
อ้าว เมื่อกี้บ่นพี่นะคะ ขออภัยค่ะ
บอกข้านี่โคบหลายคนกูจะไปบอกไอการ
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าอยากคอมเมนต์ข้างล่างก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ